วันนี้ถ้าเกิดว่าเรามี สิ่งที่เราคิดไว้อยากจะทำนะฮะอาจจะเป็นความฝันหรือว่าอะไรก็ตามนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกแผนการของเราให้กับใครๆได้ฟังกันนะฮะเพราะว่าอาจจะมีเสียงลบๆคำพูดลบๆกลับมาว่าอย่าทำเลยทำไม่ได้หรอกจะทำได้เหรอเฮ้ยความสามารถมีเหรอเฮ้ยนู่นนี่นั่นนะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณคิดความฝันของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ลงมือทำมันไปครับไม่จำเป็นต้องไปบอกใครกับแผนการที่คุณกำลังคิดเนี่ยแต่ว่าจงใช้ผลลัพธ์ในวันที่คุณประสบความสำเร็จนั้นออกมาแทนให้คนเหล่านั้นดูจะดีที่สุดครับวันนี้ขอให้คนที่มีความตั้งใจมีความฝันทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องไปป่าวประกาศบอกใครครับแล้ววันที่เรามีผลลัพธ์มีความสำเร็จในวันนั้น ค่อยแสดงความสำเร็จออกมาให้เขาเห็นครับ